ในฤดูร้อนปี 1998 ดร.เลสลี่ กอร์ดอน และดร.สกอตต์ เบิร์น ได้ให้กำเนิดเด็กชายที่ชื่อว่าแซม เบิร์น และนี่ก็คือภาพถ่ายของแซม เบิร์น และครอบครัว เมื่ออายุ2 ขวบ ครอบครัวของพวกเขาก็ได้รับข่าวร้ายว่า หนูน้อยแซมกำลังเผชิญกับโรคโพจิเลีย หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรคเบนจามิน บัตตัน นั่นจึงทำให้ไขข้อและหัวใจ รวมทั้งระบบภายในของแซมถดถอยเหมือนคนในวัยชรา เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากภาวะนี้ส่งผลให้ชีวิตในวัยเด็กของแซมต้องเข้ารับการรักษาอยู่หลายครั้ง แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือความเจ็บปวด และความเจ็บปวดที่ว่านี้ก็ส่งต่อไปยังแม่ของเขา แม้ว่าพวกเขาจะเป็นแพทย์ แต่ก็ไม่เคยเจอโรคนี้ ตลอดระยะเวลาที่เรียนปริญญาเอก เพราะโรคโพจิเลียเป็นโรคที่หายากมากๆ และไม่มีทางรักษา เธอและสามีเป็นแพทย์ปริญญาเอกที่มีโอกาสก้าวหน้าในทางการแพทย์ก็ตัดสินใจยอมแพ้กับความฝันของพวกเขา พวกเขาพยายามคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูน้อยแซม และจะช่วยลูกได้อย่างไร ก่อนที่คนทั้งสองจะค้นพบว่าไม่มีอะไรที่จะมาช่วยลูกของเขาได้ เพราะคุณหมอวินิจฉัยว่าแซมจะมีอายุได้ไม่เกิน 13 ปี แต่คนเป็นแม่ก็ท้าทายหมอที่บอกว่าเด็กคนนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เธอละทิ้งความฝันและมาดูแลเขา เธอจึงกลายเป็นครูของเขา เพราะเขาอ่อนแอเกินกว่าจะไปโรงเรียนเธอกลายเป็นนางฟ้าเมื่อเด็กน้อยคนนี้ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เธอท้าทายโชคชะตาเมื่อร่างกายของเขาอ่อนแอ ด้วยการเสริมโภชนาการดูแลสุขภาพให้กับลูก เธอพาเด็กคนนี้ออกไปท่องเที่ยวเพื่อแสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้ปกติเหมือนเราทุกคน เธอนอนหลับเป็นคนสุดท้ายและตื่นเป็นคนแรกในทุกๆวัน เพื่อทำอาหารและกล่อมลูกเข้านอน เธอมักจะตื่นตัวอยู่เสมอ เผื่อว่าแซมตื่นขึ้นมาแล้วร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดในตอนกลางคืน เธอจะสวมกอดเขาและกล่อมให้เขาหลับไป เธอไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่จะมาขัดขวางความฝันของแซม ด้วยการออกแบบชุดอุปกรณ์สำหรับกลองสแนร์เพื่อให้เขาได้มีโอกาสเข้าร่วมเดินสนามพร้อมวงโยธวาทิตของโรงเรียน สุดท้ายเธอและสามีก็ท้าทายโชคชะตาด้วยการพิสูจน์ให้หมอเห็นว่าแซมจะมีชีวิตที่ยืนยาวและสามารถใช้ชีวิตเป็นปกติได้ เพราะเธอเชื่อว่าลูกชายของเธอสมควรได้รับชีวิต และแซมในวันนั้นก็คือแซมที่ขึ้นไปยืนบนเวที TED Talk เพื่อให้กำลังใจคนนับล้าน แซมกล่าวว่าเขามีปรัชญาแห่งความสุขอยู่ 3 ข้อ 1. จงยอมรับให้ได้กับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ เพราะมันยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังทำได้ 2. พาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มที่ตัวเองอยากอยู่ด้วย 3. จงเดินหน้าและอย่าหยุดยั้ง เขาไม่ได้เพิกเฉยกับความรู้สึกแย่ที่ถาโถมเข้ามา แต่เขายอมรับมันและยอมให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพียงแต่คุณต้องไม่เสียเวลาไปกับความรู้สึกหดหู่ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือก้าวข้ามมันไปให้ได้ แรงบันดาลใจและตัวอย่างที่ทำให้แซมเข้มแข็งก็คือคนเป็นพ่อและแม่ พวกเขาเป็นแบบอย่างให้กับลูกชาย คนทั้งสามเป็นเสาหลักของกันและกัน ไม่ว่าจะยากแค่ไหน พวกเขาก็จะยืนเคียงข้างกันเสมอ และในปี 2014 แซมเบิร์นก็จากโลกใบนี้ไปอย่างสงบในวัย 17 ปี หลังการเสียชีวิตของเขา พ่อและแม่ได้ก่อตั้งมูลนิธิที่มีชื่อว่า Progeria Research Foundation เพื่อช่วยเหลือและให้คำแนะนำสำหรับเด็กที่เกิดมาเป็นเหมือนแซม เช่นเดียวกันกับตัวละครอย่างเบนจามิน บัตตันในภาพยนตร์เรื่อง The Curious Case of Benjamin Button ที่เกิดมาก็เป็นเหมือนแซม เหตุผลสำคัญที่ผมนำเรื่องราวของแซมเบิร์นมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ก็เพราะวิดีโอชุดนี้จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูชีวิตและศึกษาบทเรียนสำคัญของตัวละครอย่างเบนจามิน บัตตันที่ต้องมาเผชิญกับโรคโพจิเลีย และคุณกำลังอยู่กับคอลัมน์ค้นหาแง่มุมผ่านภาพยนตร์ที่ชื่อว่า The Curious Case of Benjamin Button ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำโดยใช้รูปแบบของพล็อตซ้อนพล็อตโดยให้การกระทำหลักคือความทรงจำของตัวเอกและเนื้อเรื่องก็เริ่มต้นขึ้นในห้องของโรงพยาบาลที่เดซี่ หญิงชราป่วยหนักนอนอยู่บนเตียงถัดจากเธอก็คือลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าแคโรไลน์ผู้ที่พยายามทำให้วันสุดท้ายของคนเป็นแม่ผ่อนคลาย ทันใดนั้นหญิงชราก็เริ่มพูดถึงว่าในปี 1918 มีการติดตั้งนาฬิกาประจำสถานีรถไฟในนิวออร์ลีนการติดตั้งนาฬิกาไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะครั้งนี้นาฬิกาเรือนนั้นมันเดินถอยหลังมันเป็นช่วงเวลาก่อนที่เรื่องราวของเบนจามิน บัตตันจะเริ่มต้นขึ้นเดซี่ที่กำลังจะตายได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับช่างทำนาฬิกาตาบอดที่ชื่อว่ามองซิเออร์เกโตซึ่งเขาได้รับหน้าที่สร้างนาฬิกาสำหรับสถานีรถไฟแห่งใหม่แต่มองซิเออร์เกโตรู้สึกสิ้นหวังเมื่อลูกชายของเขาถูกสังหารในสงครามโลกครั้งที่1และในที่สุดเมื่อนาฬิกาเปิดตัวในปี 1918 ฝูงชนที่มารวมตัวกันก็ตกตะลึงเมื่อเห็นว่านาฬิกาเดินถอยหลังมองซิเออร์เกโตอธิบายว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะหวังว่าเวลาจะเริ่มหมุนย้อนกลับและเด็กผู้ชายทุกคนที่หายไปในสงคราม จะได้กลับบ้านและนี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเบนจามิน บัตตัน เบนจามิน บัตตันเกิดในคืนที่สงครามสิ้นสุดลงในวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1918 เขาเกิดมาในตระกูลผู้ดีที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำกระดุม แต่ว่าเขาเกิดมาพร้อมกับอาการผิดปกติหรือเกิดมาแล้วแก่เลยนั่นจึงทำให้พ่อแท้ๆของเขาพาเขาไปทิ้งที่บ้านพักคนชราแต่ทีแรกพ่อของเขา จะพาเบนจามิน บัตตันไปทิ้งลงแม่น้ำแต่โชคดีที่ตำรวจเข้ามาขัดขวาง นั่นจึงทำให้พ่อของเบนจามิน บัตตันพาเขาไปไว้ที่บ้านพักคนชราสถานที่พักพิงสุดท้ายของมนุษย์ บ้านพักคนชราได้กลายเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเบนจามิน บัตตันเขาอยู่ท่ามกลางผู้สูงอายุเขารู้สึกมีความสุขเขาชอบความสงบเงียบของบ้านหลังนี้ เพราะผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ไม่รีบร้อนและไม่ต้องการพิสูจน์อะไรกับใครพวกเขาไม่ต้องสู้เพื่อสิ่งใด สิ่งที่พวกเขาทำในแต่ละวันก็แค่มีชีวิตอยู่ เมื่อผมเล่ามาถึงจุดนี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมก็น่าจะมองออกนะครับว่าธีมของหนังเรื่องนี้คือเรื่องของเวลาเพราะไม่ว่าจะรวยหรือจนต่างก็มีสิ่งนี้เหมือนกันนั่นคือเวลาเช่นเดียวกันกับเบนจามินที่เกิดมาแล้วแก่ก่อนที่จะกลายเป็นเด็กแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้เวลาเท่ากันเหมือนทุกคน นับจากนั้นเส้นทางชีวิตของเขาก็เริ่มต้นขึ้นเขาก็ถูกวินิจฉัยเหมือนแซมว่าจะตายตั้งแต่อายุน้อยๆแต่สุดท้ายเขาก็มีชีวิตอยู่จนแก่เขาถูกหมอบอกว่าจะเดินไม่ได้แต่ด้วยความมานะของเขาและแม่บุญธรรมก็ทำให้เขาเดินได้เขามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากคนอื่น แต่หญิงชราขายบริการก็ไม่รังเกียจเขาและยังมอบความสุขนั้นให้กันและกันเขาออกเดินทางไปกับกัปตันไมค์และเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2เขาได้แต่งงานกับคนที่รักและมีลูกที่น่ารักปกติเขากลายเป็นมหาเศรษฐีเมื่อพ่อที่แท้จริงของเขาได้มอบมรดกให้แต่เขาก็ขายมันเพื่อนำเงินไปให้เดซี่และลูกก่อนที่เขาจะจากไปตามอายุขัยแต่ก่อนที่เขาจะตายเขาได้กลายเป็นเด็กในอ้อมกอดของเดซี่และนี่ก็คือพล็อตทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ดังนั้นต่อจากนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนสำคัญที่เป็นหัวใจของวิดีโอชุดนี้กันครับ The Curious Case of Benjamin Button ไม่เพียงแต่เป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมในการรับชมเพียงเท่านั้นแต่มันยังมอบบทเรียนสำคัญให้เรานำกลับไปคิดต่อและใคร่ครวญหนังเรื่องนี้มีประโยคดีๆมากมายแต่หนึ่งในประโยคที่มีความหมายและอธิบายคอนเซปต์ของหนังก็คือประโยคของกัปตันไมค์ที่พูดกับเบนจามิน บัตตันเขากล่าวว่าคุณสามารถโกรธแค้นกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้คุณอาจสบถด่าและสาปแช่งโชคชะตาแต่เมื่อถึงที่สุดคุณต้องปล่อยวาง ประโยคนี้มาแสดงให้ผู้ชมเห็นถึงความสำคัญของการปล่อยวางเพียงแค่เอาชนะสิ่งต่างๆกัปตันไมค์ไม่ได้พูดถึงการให้อภัยพ่อที่บังคับให้เขาเป็นกัปตันเรือลากโยงเขาแค่พูดว่าปล่อยมันไปไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม นี่คือการแสดงให้เห็นการปล่อยวางของกัปตันเรือไมค์แต่ถึงอย่างนั้นกัปตันไมค์ก็ไม่ยอมแพ้ต่อความฝันเขายังเล่าให้เบนจามินฟังถึงความฝันของเขา เขาฝันอยากเป็นศิลปินแต่ก็ต้องลงเอยด้วยการเป็นกัปตันเรือเหมือนพ่อเขาสบถความในใจที่ถูกพ่อบังคับให้ละทิ้งความฝันแต่สุดท้ายเขาก็ค้นพบว่าไม่อาจมีใครมายับยั้งความฝันของเราได้นอกจากตัวเอง เขาสักบนร่างกายของตัวเองตามความฝันที่เขาอยากเป็นนั่นคือศิลปินเขาโชว์ผลงานการสักของตัวเองให้เบนจามิน บัตตันชมอย่างภาคภูมิใจกัปตันไมค์มีชีวิตแบบเจนจบก็พาเบนจามินเปิดโลกแทบทุกด้านเขามอบประสบการณ์ที่ล้ำค่าให้กับเบนจามินทั้งเรื่องผู้หญิงการท่องโลกและการปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้มันซึมซับไปสู่เบนจามินและการปล่อยวางของเบนจามินก็คือฉากที่เขารู้ความจริงเรื่องพ่อเขาไม่โกรธพ่อที่ทิ้งเขาไปเมื่อหลายปีก่อนทั้งที่มันดูท่าว่าจะเป็นเรื่องยากแต่เขาก็ทำได้อิทธิพลสำคัญที่ทำให้เบนจามิน บัตตันปล่อยวางนอกจากเรื่องราวของกัปตันไมค์แล้วมันก็มาจากประสบการณ์ในบ้านพักคนชราเขาเห็นคนมากมายที่นี่จากไปแน่นอนว่าการจากไปมันทำใจยากแต่ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องทำหากพระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ดังนั้นเบนจามิน บัตตันต้องปล่อยวางฉากการรู้ความจริงที่ว่านี้มันโยนกลับไปหาผู้ชมเช่นกันว่าหลังจากที่เราเห็นความยากลำบากในการใช้ชีวิตของเบนจามิน บัตตันมาตั้งแต่ยังเด็กเราในฐานะผู้ชมที่เฝ้ามองชีวิตของเขาจะให้อภัยพ่อที่ทิ้งเขาไปหรือไม่ แน่นอนว่าคำตอบของเบนจามินก็คือเขาไม่ถือสาหาความอะไรกับพ่อเขาปล่อยมันไปเพียงแต่ต้องให้เวลากับเขาเขาใช้เวลากลับไปทำใจอย่างเงียบๆและเมื่อปล่อยวางได้เขาก็กลับไปหาพ่อปลุกพ่อให้ลุกออกจากเตียงเพื่อพาไปนั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นในทุกๆวัน และในตอนท้ายคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาเดินจากเดซี่และลูกเนื่องจากอาการของเขา เขายังขายธุรกิจของครอบครัวเพื่อให้เดซี่มีเงินทุนในอนาคตหนังเรื่องนี้มีฉากที่เป็นเหมือนบททดสอบมากมายที่คอยทดสอบเบนจามิน บัตตันและผู้ชมแต่เขาก็สามารถเอาชนะมันได้เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะโกรธกับสิ่งต่างๆเขาทำใจที่จะปล่อยให้เดซี่ได้ไปใช้ชีวิตตามช่วงวัยของเธอเขาไม่ได้ทำตัวเป็นเหมือนไม้ที่ขวางทางน้ำที่ไหลแรงเหมือนความต้องการของเดซี่ที่ต้องการคบหากับคนหนุ่มและใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงไปกับการแสดง นี่คือการปล่อยวางของเบนจามิน บัตตันและเขาก็ยังส่งต่อสิ่งนี้ไปสู่เดซี่ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดเช่นกันนั่นคือฉากที่เดซี่ต้องทนทุกข์กับอุบัติเหตุนั่นจึงทำให้เธอต้องยุติอาชีพการแสดงของเธอ การทำใจได้ของเดซี่มันสื่อให้เห็นถึงพลังแห่งการปล่อยวางที่แสนยิ่งใหญ่เพราะบางครั้งเราแค่ขวางทางพายุเฮอริเคนหรือพายุเฮอริเคนขวางทางเราก็ไม่เป็นไรบางครั้งสิ่งเลวร้ายก็เกิดขึ้นแม้ว่าจะไม่เกี่ยวอะไรกับคุณก็ตามมันไม่ใช่ความผิดของคุณนี่คือคำพูดที่เกิดขึ้นในหนังและถูกหยิบยกขึ้นมาหลายครั้งตั้งแต่เด็กที่เกิดมาแก่กัปตันไมค์ที่อยากเป็นศิลปิน ชายชราที่โดนฟ้าผ่าถึง7ครั้งและอุบัติเหตุที่โชคร้ายของเดซี่หนังบอกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้มากนักเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่กำหนดตัวคุณคือสิ่งที่คุณทำหลังจากนั้นอย่างเช่นกัปตันไมค์ยังคงเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินเขาสักเต็มตัวแน่นอนว่ามันอาจไม่ใช่ผลงานศิลปะที่สวยงามเหมือนภาพวาดของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แต่มันก็คือศิลปะของเขามันคือความงดงามที่เกิดจากฝีมือของตัวเองหรือชายชราที่ถูกฟ้าผ่าถึง7ครั้งแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่จนถึงวัยชราส่วนเดซี่หลังทำใจจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นได้เธอก็เริ่มกลับมาสอนเด็กๆถึงวิธีการเต้นบัลเล่ต์ทั้งๆที่รู้ว่าเธอจะไม่มีวันได้แสดงอีกต่อไปและเหนือสิ่งอื่นใดเบนจามิน บัตตันผู้ซึ่งใช้โอกาสอย่างเต็มที่ต่อสู้กับความยากลำบากและท้าทายโอกาสตั้งแต่ยังเด็กพอเมื่อแพทย์บอกว่าเขาจะมีเวลาอยู่บนโลกได้ไม่นานแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายตลอดชีวิตของเขาเขาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่หากเขาเจอปัญหาหรือวิกฤตที่นำไปสู่ความสิ้นหวังสิ่งที่เบนจามิน บัตตันทำก็คือการปล่อยวางแต่อย่ายอมแพ้เหมือนกับทุกตัวละครที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ตัวละครทุกตัวเชื่อมั่นในสิ่งที่เรียกว่าโอกาส โอกาสคือสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกและสิ่งที่คุณตัดสินใจทิ้งทั้งสองอย่างจะส่งผลต่อชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขที่ได้ไปข้างหน้าและคว้าบางอย่างคุณจะโล่งใจที่คุณผ่านบางอย่างไปเมื่อมองย้อนกลับหนังแสดงให้เห็นถึงข้อดีและข้อเสียของโอกาสที่ได้รับหรือทิ้งไว้การเดินครั้งแรกของเบนจามินกับพิกมี่ทำให้เขาต้องปวดมือและเจ็บขาเนื่องจากต้องเดินทางกลับบ้านด้วยไม้ค้ำจนมือถลอกและถูกแม่ดุแต่ถ้าเขาไม่ตัดสินใจเดินไปกับพิกมี่เขาก็คงพลาดประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและพิกมี่ในวันนั้นเช่นเดียวกับที่เขารับโอกาสเป็นลูกเรือของไมค์ทั้งๆที่คนงานตรงนั้นบอกว่าไมค์มักจะไม่จ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างที่ทำงานเสร็จแต่ถึงอย่างนั้นเบนจามิน บัตตันก็ชูมือขึ้นเพื่อรับโอกาสนี้การเข้าร่วมเป็นลูกเรือโยงทำให้เขาเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการไปท่องเที่ยวซ่องเป็นครั้งแรกและที่แห่งนั้นก็ทำให้เขาได้พบกับพ่อที่แท้จริงและได้มีโอกาสดื่มร่วมกันทั้งหมดนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นหากเขาไม่ตัดสินใจชูมือขึ้นรับโอกาสที่กัปตันไมค์มอบให้ นอกจากนี้เขายังมีความสัมพันธ์กับอลิซาเบธหญิงสาวที่ทำให้เขามีความสุขในทุกๆคืนจะเห็นได้ว่าทุกโอกาสที่เข้ามามีผลกระทบทั้งเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีและเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ในหนังได้ให้ข้อมูลส่วนตัวที่เกี่ยวกับเรื่องราวของอลิซาเบธน้อยมากอาจเป็นเพราะเบนจามิน บัตตันและอลิซาเบธเจอกันที่โรงแรม เนื่องจากโรงแรมเป็นสถานที่พักชั่วคราวของผู้มาพักที่ผ่านมาและผ่านไปซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ภูมิหลังอะไรให้ผู้ชมได้รับรู้เรารู้แค่ว่าเธอเจอกับเบนจามินในช่วงกลางดึกแล้วพวกเขาก็สานสัมพันธ์แบบลับๆกลางวันทั้งสองจะทำเป็นคนแปลกหน้าแต่เมื่อตกกลางคืนพวกเขาจะมานั่งคุยกันบทเรียนหนึ่งที่เราได้จากตัวละครนี้ก็คือการปล่อยวางแต่อย่ายอมแพ้เช่นกัน เธอปล่อยวางจากอคติที่มองคนจากภายนอก ที่แรกเธอมองพระเอกแบบไม่ค่อยชอบ แต่เมื่อเธอค่อยๆเปิดใจ เธอก็รู้สึกดีและสนิทสนมกับเบนจามิน จากนั้นเธอก็เล่าว่า เธอเคยว่ายน้ำข้ามเกาะช่องแคบอังกฤษ แต่มันก็ลงเอยด้วยความล้มเหลว ทั้งๆที่ใกล้จะถึงฝั่ง แต่ทว่าในบั้นปลายชีวิต เธอก็ว่ายมันอีกครั้ง และประสบความสำเร็จ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเบนจามิน บัตตันเป็นเหมือนวัตถุไวไฟที่ไม่ได้หมายถึงความร้อนแรง แต่เบนจามิน บัตตันเป็นเหมือนแสงส่องสว่าง เพราะหากเขาเข้าใกล้ใคร เขาก็จะจุดประกายให้กับคนคนนั้น การอยู่ที่บ้านพักคนชรา มันทำให้เบนจามินได้มีคุณครูคอยชี้นำและชี้แนะถึงสิ่งที่เรียกว่าการปล่อยวาง คุณครูคนนั้นคือหญิงชราที่เป็นคนสอนเปียโน เธอมีชื่อว่าคุณเมเปิลที่พบกันตอนเด็กในบ้านพักคนชรา เบนจามิน บัตตันบอกเธอว่าเขาจะอายุน้อยลงแทนที่จะแก่ขึ้น คำตอบของเธอทำให้เบนจามินมีมุมมองใหม่ถึงการปล่อยวาง เธอกล่าวว่าฉันเสียใจแทนคุณเบนจามิน เราต้องสูญเสียคนที่เรารักไป และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาสำคัญกับเรามากแค่ไหน ก็ตอนที่พวกเขาจากไป มันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาก และแน่นอนว่าการสูญเสียผู้เป็นที่รัก มันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวด ตลอดภาพยนตร์เรื่องนี้ เบนจามินสูญเสียผู้คนมากมาย ก็เห็นผู้คนเสียชีวิตเป็นประจำที่บ้านพักคนชรา ก็เห็นผู้คนเสียชีวิตในสงคราม เบนจามินกล่าวว่ามันเจ็บปวดมากที่เห็นคนที่คุณเคยคุยด้วย หัวเราะด้วย กินข้าวเที่ยง กินข้าวเย็น และร่วมสายใจรักจากไปแบบนั้น นอกจากนี้ยังหมายความว่าเราต้องหวนแหนและใช้ชีวิตทุกช่วงเวลากับคนที่เราต้องการด้วยความสุข เพราะเราไม่มีทางรู้ได้ว่าเวลาของเราหรือคนที่คุณรักจะหมดลงเมื่อไหร่ ซึ่งประเด็นสำคัญประการหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่องนี้ คือการมีความรักเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอต่อการมีชีวิตที่ดีร่วมกัน เพราะเมื่อเดซี่ยังเด็ก เธอเต็มไปด้วยพลัง เธอมีเสน่ห์ เธอต้องสำรวจชีวิต เธอยังเป็นเด็ก ในขณะที่เบนจามินเพิ่งกลับมาจากสงครามโลกอันน่าสะพรึง แล้วเขาก็ไปเยี่ยมเดซี่ที่นิวยอร์ก แต่เธอไม่พร้อม อย่างที่เบนจามินเคยพูด เขาอยากจะจุดประกายไฟเก่านั้นขึ้นมา แต่เธอก็ปัดเขาออกไป เพราะมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เธอยังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบคู่รัก จากนั้นเบนจามิน บัตตันก็หายไปจากชีวิตของเดซี่ เขาโผล่มาอีกทีตอนที่เดซี่ประสบอุบัติเหตุที่ฝรั่งเศส เดซี่ได้รับบาดเจ็บและจิตใจแตกสลาย เธอเพิ่งตระหนักถึงความจริงที่โหดร้ายของชีวิต ว่าชีวิตมักจะไม่เป็นตามที่เราหวังเสมอไป แต่นั่นก็คือชีวิต และเมื่อเบนจามิน บัตตันและเดซี่กลับมาคบกัน พวกเขาก็รักกันอย่างยิ่งและยอมรับถึงชีวิตที่ปล่อยวางและอยู่กับความเป็นจริง เราได้เห็นว่าเบนจามิน บัตตันทิ้งเดซี่และลูกของเขา เนื่องจากสภาพร่างกายของเขาไม่เป็นใจ เขาไม่อยากเป็นภาระให้เดซี่และลูกดูแลเขา แม้ว่าเบนจามินจะรักพวกเขามากแค่ไหน แต่เขาก็รู้ว่ามันคงเป็นเรื่องยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์เมื่อเขากลายเป็นเด็ก ถึงแม้เขาจะจากไปตั้งแต่ลูกยังเล็กแต่เขายังคงเขียนจดหมายมาอวยพรวันเกิดลูกในทุกๆปีเขาเขียนเกี่ยวกับบทเรียนชีวิตและการปล่อยวางเขาเขียนว่าไม่ว่ายังไงมันไม่มีวันสายเกินไปหรือเร็วเกินไปในกรณีของพ่อที่จะเป็นคนที่เราอยากเป็นเพราะเวลาไม่มีขีดจำกัดเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการเราสามารถเปลี่ยนหรือเป็นเหมือนเดิมก็ได้เช่นกันเพราะไม่มีกฎสำหรับเรื่องนี้ลูกจะทำให้ดีที่สุดหรือแย่ที่สุดก็ได้แต่พ่อหวังว่าลูกจะได้เห็นสิ่งต่างๆที่น่าตื่นเต้น และหวังว่าลูกจะได้รู้สึกอะไรต่อมีอะไรที่ลูกไม่เคยรู้สึกมาก่อน พ่อหวังว่าลูกจะได้พบกับคนที่มีมุมมองที่แตกต่างออกไป หวังว่าลูกจะได้ใช้ชีวิตอย่างน่าภาคภูมิใจหากวันหนึ่งลูกพบว่าตัวเองไม่ภูมิใจในชีวิต พ่อก็หวังว่าลูกจะมีพลังที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง จดหมายที่เขาเขียนถึงลูกสาวอาจเป็นข้อความที่สอนถึงชีวิตที่ดีที่สุดที่บอกเราว่าแม้ว่าชีวิตจะไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการหรือเป็นไปตามความฝันแต่นี่แหละคือชีวิตเพราะชีวิตต้องประกอบไปด้วยทุกรสชาติถึงจะเรียกว่าชีวิตชีวิตคือเรื่องของเวลาและประสบการณ์วันนี้เราอาจเผชิญกับความทุกข์จากการอกหักจากการสอบตกจากการตกงานแต่เมื่อวันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปแล้วกลับมามองดูมันคุณก็จะหัวเราะได้อีกครั้งและคุณจะพบว่านี่แหละคือชีวิตเหมือนประโยคสุดท้ายที่เบนจามิน บัตตันได้บอกกับลูกไว้ว่าถ้าคุณพบว่าทุกสิ่งไม่เป็นไปตามที่เราคิดผมหวังว่าคุณจะมีแรงเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งเบนจามิน บัตตันให้บทเรียนสำคัญแก่คุณคุณต้องเริ่มต้นใหม่หากคุณรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าควรจะทำเพราะเขาบอกว่ามันไม่มีกฎตายตัวสำหรับสิ่งสิ่งนี้และสุดท้ายเบนจามิน บัตตันก็กลับมาเป็นเด็กในวัยชราเขากลับมาอยู่ที่บ้านพักคนชราอีกครั้งโดยมีเดซี่ที่อยู่ในวัยชราเช่นกันดูแลและนี่ก็นำไปสู่ฉากจบที่งดงามนั่นก็คือฉากที่เบนจามิน บัตตันได้กลายเป็นเด็กทารกและอยู่ในอ้อมแขนของเดซี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้สื่อว่าไม่ว่ายังไงเราทุกคนต้องกลับไปเป็นเด็กและใส่ผ้าอ้อมอีกครั้งหนึ่งเบนจามิน บัตตันสบตากับเดซี่และเขาก็จากไป ความหมายของตอนจบในภาพยนตร์เรื่องนี้คือการบอกว่าเราไม่สามารถเอาชนะหรืออยู่เหนือสิ่งที่เรียกว่าเวลาไปได้ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะเกิดมาอย่างไรเขาคนนั้นก็จะมีจุดจบเหมือนกัน เหมือนกับที่นักเขียนนวนิยายเรื่องนี้ที่ชื่อว่าฟิชเจอรัลกล่าวว่าเราทุกคนจะต้องตายและเวลาจะดำเนินไปตามวิถีของมันและมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป เมื่อก่อนเราเคยสงสัยไหมว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและเกิดมาทำไมกระทั่งเมื่อเราโตขึ้นเราก็ได้พบว่าคำตอบของมันนั้นเรียบง่ายนั่นคือเกิดมาเพื่อสนุกไปกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันเพราะทุกๆวันคือของขวัญ และของขวัญที่ผมพูดถึงก็คือลมหายใจที่ทำให้เราได้มีเวลาได้ใช้ชีวิตไปในทุกๆวันแม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้เหมือนกับเบนจามิน บัตตันแต่เราก็สามารถเลือกมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เหมือนที่ตัวละครอย่างเบนจามิน บัตตันมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่ซับซ้อน ความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างเรื่องราวของมิสเตอร์เกโตกับเรื่องราวของเบนจามิน บัตตันก็มาเชื่อมโยงกันอีกครั้งในฉากสุดท้ายหลังจากที่เบนจามิน บัตตันเสียชีวิตนาฬิกาเรือนนั้นที่เดินถอยหลังตั้งแต่ปี 1918 ที่สถานีรถไฟแห่งนั้นก็ถูกแทนที่ด้วยนาฬิกาดิจิทัลที่กลับมาทำงานตามปกติซึ่งมันหมายความว่าทั้งนาฬิกาและอายุขัยของเบนจามิน บัตตันจะกลับมาเท่ากันอีกครั้งในช่วง sequence สุดท้ายของภาพยนตร์มันได้ฉายให้เราเห็นว่าเบนจามิน บัตตันได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายได้อย่างคุ้มค่าเขาออกเดินทางไปทั่วและพบเจอกับผู้คนมากมายเขาได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากการเดินทางในครั้งนั้นและประสบการณ์ชีวิตที่เขาเรียนรู้มาก็ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นจดหมายฉบับนั้นที่ถูกส่งไปยังลูกสาวของเขานั่นเองครับ ภาพสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นำพาผู้คนที่เบนจามิน บัตตันเคยพบเจอมาตลอดทั้งชีวิตใส่เข้ามาในตอนท้ายเพื่อบอกกับคุณผู้ชมว่าโอกาสไม่ได้จบลงเมื่อคุณแก่ลงตัวอย่างเช่นอลิซาเบธผู้ละทิ้งความฝันที่จะว่ายน้ำในช่องแคบอังกฤษหลังจากล้มเหลวเมื่อตอนเป็นสาวแต่เมื่อเธอแก่ชราเธอก็กลับมาว่ายน้ำอีกครั้งจนประสบความสำเร็จในอายุ 60 เศษหรือเดซี่ที่เสียใจกับการต้องสูญเสียอาชีพการแสดงของเธอไปหลังจากประสบอุบัติเหตุที่ฝรั่งเศสแต่ในชีวิตบั้นปลายเธอเริ่มเปิดสตูดิโอสอนการเต้นกับเด็กผู้หญิงมากมาย หรือแม้แต่โทมัสพ่อของเบนจามิน บัตตันก็ใช้ชีวิตด้วยความเสียใจอย่างยิ่งที่ทิ้งลูกชายไปแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาสานความสัมพันธ์กับเบนจามินได้อีกครั้งและเขายังกล้าที่จะบอกความจริงกับเบนจามินก่อนที่เขาจะเสียชีวิตตลอดจนกัปตันไมค์ที่แม้ตัวเขามีความฝันอยากเป็นศิลปินแต่ก็ถูกพ่อบังคับให้ละทิ้งความฝันแต่เมื่อพ่อของเขาตายไปเขาก็สนองเจตนารมณ์ของตัวเองด้วยการกลายเป็นช่างสักเขาสักงานศิลปะให้กับตัวเองและเขาก็ภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ซึ่งบทพูดในฉากสุดท้ายนี้มันได้ตอกย้ำให้เห็นถึงความงดงามของชีวิตและการปล่อยวางอันเป็นคอนเซปต์หลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ เบนจามิน บาตันบอกว่าคุณมีทางเลือกที่จะเป็นใครก็ได้ที่คุณต้องการและไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเงื่อนไขของคุณจะเป็นอย่างไร และไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่คุณสามารถเปลี่ยนหรือคงเดิมได้เพราะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรก็จงทำให้ดีที่สุด สรุปได้ว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้มากนักกับสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเหมือนที่เบนจามิน บาตันไม่สามารถรักษาโรคที่เขาเผชิญตั้งแต่เด็กได้ดังนั้นคุณต้องเล่นเกมนี้แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่แฟร์ก็ตามแต่จงจำไว้ว่าเราทุกคนกำลังเดินไปในทิศทางเดียวกันเวลาที่เดินย้อนกลับก็ยังคงเป็นเวลาที่ผ่านไปอย่างที่เดซี่พูดเราทุกคนจะต้องจบลงด้วยผ้าอ้อม เวลาไม่ควรเป็นอุปสรรคต่อความฝันในชีวิต สิ่งสำคัญคือต้องทำสิ่งที่คุณคิดไว้ และไม่มีแนวคิดเรื่องสายเกินไปสำหรับสิ่งสิ่งนี้ กุญแจสู่ความหมายนั้นมันเรียบง่าย ไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะทำสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เวลาไม่ใช่อุปสรรค อายุเป็นเพียงตัวเลข คำอธิบายความหมายของภาพยนตร์ก็คือ ไม่มีอุบัติเหตุใดในชีวิต เหตุการณ์ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกัน โดยที่เรามองไม่เห็น แม้แต่เหตุการณ์ที่เล็กที่สุดก็ตาม ในท้ายที่สุดสุดท้าย ไม่มีอะไรคงอยู่ แต่สิ่งที่จะยังคงอยู่ แม้เราจะตายไปก็คือผลงาน และความสัมพันธ์ที่คุณมีกับผู้คนที่คุณมีต่อพ่อแม่ ต่อภรรยา ต่อแฟน ต่อลูกๆ และเพื่อน หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่คุณเจอในแต่ละวัน หรือกับบางคนที่เคยทอดทิ้งคุณไป เพราะความสัมพันธ์ของคุณเป็นสิ่งเดียวที่ควรให้ความสำคัญ เพราะสิ่งสิ่งนี้จะยังคงอยู่อย่างจีรังในความทรงจำของทุกๆคน เหมือนที่เดซี่ยังคงจดจำเบนจามินได้เสมอ เช่นเดียวกันกับเบนจามินก็ยังคงจดจำผู้คนที่เขาพบเจอมาตลอดทั้งชีวิตที่คอยให้บทเรียนแก่เขาได้ทุกคน อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไร จงทำมัน แม้ผลลัพธ์จะไม่ออกดอกออกผล แต่อย่างน้อยๆ เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต เราก็ได้บอกกับตัวเองได้ว่า ฉันก็ได้ทำมันแล้ว ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้สึกสนุกในวันปีใหม่ และตลอดปี 2566 จงทำในสิ่งที่คุณชอบ ไปที่ต่างๆ และพบปะผู้คนที่มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป พร้อมกับตื่นตะลึงไปกับสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่รายรอบตัวคุณ สวัสดีปีใหม่ครับ